การทำโลกัตถจริยา คือการบำเพ็ญประโยชน์ต่อโลกก็ถึงที่สุดแล้ว ด้วยเมตตาธรรมอันเปี่ยมล้นแผ่ไปในเหล่าสรรพสัตว์ดังเช่น การช่วยเหลือโรงพยาบาลหน่วยงานราชการโรงเรียนต่างๆ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ประสบทุกข์ภัย การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาการจัดตั้งเครือข่ายสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และที่สำคัญยิ่งคือ เทศนาธรรมที่ตรงแนวต่อมรรคผลนิพพาน ถือเป็นธรรมสมบัติอันล้ำค่าที่องค์หลวงตาได้มอบไว้แก่ปวงศิษย์ทุกคน แม้ในวาระสุดท้ายที่ดับขันเข้าสู่พระนิพพาน กระแสแห่งเมตตาธรรมขององค์หลวงตายังคงแผ่ซ่านปกคลุมไปทั่วผืนแผ่นดินไทย หลวงตาเคยพูดไว้ ศพของเราจะเผาด้วยฟืนส่วนเงินให้เอาไปซื้อทองคำเข้าสู่คลังหลวง พวกเราเคยได้ยินคำพูดเช่นนี้ที่ไหนบ้าง ไม่เคยได้ยินใครพูดเช่นนี้มาก่อนเลย แต่หลวงตาซึ่งอยู่ในวัยอัญชราภาพมากแล้ว กลับพูดได้อย่างองอาจกล้าหาญและไม่สะทกสะท้าน ท่านเป็นพระมหาเถระที่มีคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือมากมาย ใช่แต่เท่านั้นหลวงตายังเป็นท่านพ่อของทูลกระหม่อมน้อย เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ดังนั้นหากจะกระทำการใดๆเพื่อความยิ่งใหญ่แบบโลกโลกแล้วจะให้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็สามารถทำได้ แต่มาบัดนี้ สิ่งที่ปรากฏท้าทายต่อสายตาของพวกเราทุกคน กลับเป็นเชิงตะกอนแบบสมถะเรียบง่าย แต่สง่างามและภูมิฐานอยู่ในที จิตกาธานอันเป็นที่ตั้งสรีระสังขารขององค์หลวงตา จะกลายเป็นภาพความงามที่ประทับอยู่ในความทรงจำของปวงศิษย์ทุกคน และตรึงทุกสายตาให้หยุดนิ่งเมื่อยามได้ประสบพบเห็น หลวงตาได้ใช้สรีระสังขารของท่านหล่อหลอมหัวใจของคนไทยทั้งชาติ ให้เป็นหนึ่งเดียวกลายเป็นทองคำศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานในคลังหลวงเปล่งรัศมีเหลืองอร่ามงามตระการตา มอบเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายคือหัวใจทองคำนี้แก่ลูกหลานชาวไทยให้ช่วยกันปกป้องคุ้มครองคลังหลวงให้อยู่คู่ชาติไทยไปตลอดอนันตกาล บัดนี้หลวงตาได้ละสังขารเข้าสู่แดนอมตะมหานฤพาน ลาลับจากพวกเราไป ไปแล้วไปลับไม่หวนคืนกลับ พวกเรามาส่งท่าน ณจุดสุดท้ายปลายแดน อันเป็นรอยต่อระหว่างสมมุติกับวิมุตติ เมื่อหวนรำลึกถึงคำกล่าวขององค์หลวงตาที่ว่า เวลามีชีวิตอยู่นี้ เราจะทำความดีให้โลกทั้งหลายได้เป็นคติตัวอย่างอันดีงาม และทำด้วยความเมตตาสงสารต่อโลก เพราะหลังจากนี้แล้วเราตายแล้ว เราจะไม่กลับมาเกิดในโลกนี้อีกต่อไปเป็นตลอดอนันตกาล นี้ช่างเป็นคำกล่าวที่องอาจกล้าหาญดุจพระยาไกรสรศรีหราชผู้เป็นจอมไพร บรรลือสีหนาทด้วยอานุภาพอันยิ่งใหญ่ ภิกษุผู้เฒ่าในวัยอัญชราภาพมากแล้ว ได้ประกาศแสนยานุภาพแห่งพระพุทธศาสนา ด้วยเมตตาธรรมอันบริสุทธิ์ล้ำค่าไม่มีประมาณ ก่อให้เกิดคุณูปการแผ่ไปในเหล่าสรรพสัตว์ เปรียบหยาดน้ำฝนตกจากนภากาศ รดราดผืนพระสุธาอันแห้งผากให้ชุ่มฉ่ำเย็นฉะนั้น พ่อแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตา ของปวงศิษย์ทุกคน ผู้เปรียบประดุจร่มโพแก้วร่มไทรทอง ที่ให้ความร่มเย็นแก่ปวงศิษย์มาช้านาน พลันมละสังขารลาลับจากพวกเราไป ช่างยากเย็นยิ่งนักที่จะข่มจิตหักใจ หักห้ามน้ำตามิให้หลั่งไหล ศิษย์ทั้งหลายจะขอปฏิบัติบูชาตามรอยบาทขององค์หลวงตา เข้าสู่พระนิพพานเมืองแก้วให้จงได้ พ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงตา ได้ดับขันปรินิพพานจากไปแล้ว เหลือไว้แต่พระคุณนามอันเพลิดเพลิ้วบรรเจิดจ้า กิตติศัพท์อันงามเฟื่องฟุ้งทั่วไตรโลกา เปล่งรัศมีธรรมงามสง่า ให้โลกนี้ได้ร่ำลือว่า นี่คือหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ผู้เป็นมหาบุรุษรัฐอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงคุณธรรมอันล้ำเลิศ มีคุณูปการแผ่ไปในไตรโลกธาตุไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน ผู้เหยียบแผ่นดินสถานสะเทือน เอวัง
โอ้นำมืออ่อนลงวันนะ อายุ ก็เข้าใกล้เขา ใกล้ร้อยแล้วได้อายุ อายุเขาใส่
เก้าสิบแปดครับผม
เนี่ย
เก้าสิบแปด
นั่นแล้ว เกือบเกือบร้อยแล้ว เก้าสิบแปด อายุไปอีกเท่าไหร่ มันก็ไปเท่าไหร่เลย ไปรู้ไปเขาโมว่าเราเขา โมสื่อได้ เป็นกันเองที่ เขาเป็นโอกาสที่ว่าก็บอกซะบ้าง ธรรมดาบ่เคยบอกหรอกแล้วบ่ดี นี่จะไปจะอยู่เขาบ่มี อะไรกันไหน เขาหมดห่วงหมดใจสุแนวในใจของเรา ขาดขาดหมดเลย มันไม่มีอะไรเหลือในใจ เป็นจิตที่ว่าง จิตว่าง ที่เหลือว่างทุกอย่าง มีแต่ทำทำทำว่างไปแบบนี้เลย อายุเก้าสิบแปดก็
เก้าสิบแปดแล้วผม
เก้าสิบแปดอย่างก็ว่าเลย มันก็ใกล้แล้วเลย ใกล้ที่ไป ไปก็ไปเข้าโบยานโมหารได้ ที่ซื่ออยู่ มัน ได้ทำเต็มหัวใจทุกอย่าง บำเพ็ญทำ มันเต็มหัวใจหายห่วงเลย